Welcome to my house, play that music too loud.
I wanna make up right now, now, now.
Equal crazy. Se acabó.
Follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over
here without you, baby.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. J'étais dans la peau,
We going on vacation, so where you wanna go?
สวัสดีครับผมต้องรถมือสองจัดทรงนะฮะวันนี้ผมอยู่กับ Nissan Teana จัดทรงแล้วเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะ ปี 2012 ใครที่หาพวกตัวโฉม Minor Change แล้ว ก็ลองดูคันนี้นะฮะ แต่งให้แล้วเหมือนเดิมนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ยินดีให้คำปรึกษานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันครับ
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็อยู่กับ Nissan Teana ตัว Minor Change นะฮะ ตัวนี้เป็นปี 2012 เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เครื่อง 2,000 ซีซีเหมือนเดิมนะฮะ มีชุดแต่งให้แล้วรอบคันครับ ลูกค้าท่านใดหาโฉม Minor Change อยู่ ลองดูตัวนี้ดูนะฮะ ล้อแม็กเขาเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ยางปี 2021 ด้วยดอกยางเหลืออีกบานเลยนะฮะ ใช้ได้อีกนานเลย ตัวนี้เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ เพิ่มเติมคือผมแต่งให้นะ ผมจัดทรงให้แล้ว ท้ายรถมีสเกิร์ตท้ายตูดเป็ด แล้วก็สปอยเลอร์กระจกหลังก็ใส่ให้เต็มๆอีกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุด นี่นะฮะ Nissan Teana ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่มีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะฮะ ช่วงลงช่วงล่างก็โอเคนะฮะ นุ่มนวลขับสบายภายในกว้างๆนะฮะ ภายในคันนี้เป็นสีเบจนะครับ มีลูกค้าหลายคนที่ถามเข้ามาหาสีนี้ วันนี้มีให้แล้วนะครับ ภายในสีเบจนะฮะ สภาพเบาะสภาพคอนโซลทุกอย่างยังโอเคอยู่เลยนะครับ ตามคลิปตามที่เห็นเลย แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะ ออปชั่นก็เพียงพอครับกับการใช้งาน สภาพเบาะด้านหลังก็ยังสวยนะฮะ ตะเข็บไม่แตกนี่นะฮะ สภาพโดยรวมยังถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ภายในเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะฮะสำหรับ Nissan Teana headroom ก็เหลือเยอะครับ นั่งสบายๆ สภาพคอนโซลโดยรวมเป็นแบบนี้นะฮะ กุญแจสำรองมีให้แล้ว 2 ดอกนะ มีจอ Android ใหม่ๆ ติดตั้งเพิ่มเติมให้มีกล้องหลังพร้อมเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 กิโลเท่านั้นฮะ สภาพด้านหลังท้ายรถจะเป็นประมาณนี้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ แก้มขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ รอยอาร์คทุกอย่างมีให้เห็นชัดเจนทุกจุดเลยนะครับ เป็นรถเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ ฝาก็เดิมๆจากโรงงาน แก้มซ้ายตะเข็บยังสวยครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุรอยอาร์คชัดเจนนะฮะ ตามคลิปเลย แล้วก็ในส่วนห้องยางอะไหล่อุปกรณ์ถอดแกะครบครับ ด้านบน ด้านล่างก็นี่ฮะตะเข็บทุกอย่างชัดเจนอยู่หมดเลยนะครับ รอยอาร์คชัด ไม่เคยเจาะตัวถังไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ เป็นตัว 200 XL เครื่องกับเกียร์ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆ นี่สังเกตจากในคลิปเลยนะฮะ รูทุกอย่างกลมหมดมีตะเข็บให้เห็นชัดเจนนะฮะ ฝาเดิมๆจากโรงงานมีสติกเกอร์มอกครบเลย แก้มซ้ายก็เดิมนะครับ คานหน้าก็เดิมๆสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะตัว Minor Change คันนี้ผมขอเสนอขายที่ราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่งให้เต็มรอบคันแล้ว
รถผู้บริหารคันนี้โดนใจหรือเปล่าครับ ถ้าโดนใจนะฮะโทรเข้ามาได้เลยปรึกษาเคสยินดีให้คำปรึกษาเลยนะฮะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ใครติดอะไรนะฮะโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคันต่อไปนะว่าจะเป็นคันไหน ไปก่อนครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ